ขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันเลยก็คือสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แน่นอนตอนนี้มีวัคซีนกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความกังวลกันด้วยนะคะว่าการฉีดวัคซีนอาจจะเกิดความไม่เท่าเทียมหรือว่าความไม่เป็นธรรมกันด้วยค่ะ โดยวันนี้ทางด้านของ WHO เขามีการกังวลด้วยนะคะถึงการฉีดวัคซีนที่ไม่เท่าเทียมอุปสรรคกับการฟื้นตัวจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทางด้านของผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกนายแพทย์ทีโดส อัดฮาดอม กิบีเยซุสนะคะ มีการเปิดเผยค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นล่าสุด บ่งชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มที่น่ากังวลอย่างแท้จริง พร้อมเตือนประเทศร่ำรวยไม่ให้กักตุนวัคซีน ท่ามกลางการแพร่ระบาดยังคงดำเนินการต่อไป ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดไวรัสสายพันธุ์อื่นๆ รวมถึงสายพันธุ์ที่สามารถหลบเลี่ยงวัคซีนได้ ทำให้การเข้าถึงวัคซีนทั่วโลกเผชิญความเสี่ยง ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความชั่วร้ายทางศีลธรรม แต่ยังเป็นการทำลายตัวเองทั้งทางเศรษฐกิจและทางระบาดวิทยา ซึ่งอาจทำให้ทั่วโลกกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยเขาบอกนะคะว่าตราบใดที่ไวรัสยังคงแพร่ระบาดในทุกที่ ผู้คนก็จะเสียชีวิตมากขึ้น การค้าและการการเดินทางก็จะหยุดชะงัก และการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็จะล่าช้าออกไป ซึ่งถ้าเราได้ติดตามกราฟในส่วนของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าทั้งสหรัฐบราซิลอินเดียเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งในสาม
อืม
ผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดกันด้วยนะคะ
ถือเป็นอัตราการเร่งตัวสูงขึ้นนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มีการรายงานนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านคน มาณปัจจุบันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า
อืม
ล้านคนแล้วนะคะ
ค่ะ
กำลังจะขึ้นสู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านคนในไม่ช้านี้นะคะ ไม่แน่ไม่นอนค่ะ อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าอาจจะแตะแล้วก็ได้นะคะ
ค่ะ